สถานที่บางที่มันไม่ได้ไกลไปถ้ามนุษย์อย่างเราจะเดินทางครับ สิ่งบางอย่างมันไม่ได้ยากเกินไปถ้าคนอย่างเราคิดว่าเราทำได้ครับ ขอให้ทุกท่าน ได้ออกเดินทางนะครับ ไม่มีกล้องตัวไหนบนโลกใบนี้ที่บันทึกความงดงามได้เท่าสองตาของทุกท่านแล้วครับ ไม่มีเครื่องรับเสียงชนิดไหนรับการได้ยินได้เท่าสองหูของเราแล้วครับ ไม่มีส่วนโค้งไหนที่งดงามเกินกว่ารอยยิ้มอย่างมนุษย์อย่างเราแล้วครับ ในขณะที่ทุกท่านใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เขากำลังจะลาจากโลกไป ในขณะที่ทุกๆคน กำลังเบื่อชีวิต มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เขากำลังยื้อให้ตัวเองมีชีวิตอยู่บนโลกต่อไป และในขณะที่หลายคนกำลังตัดสินใจอยากจะจบชีวิตของตัวเอง มันมีผู้คนจำนวนไม่น้อยเช่นกันครับที่เขาต่างภาวนาให้ได้มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อเคียงข้างกันกับเรา ออกเดินทางครับจงมีชีวิตเพื่อได้ใช้ชีวิตครับ มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพลากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน หมื่นความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบินหมื่นคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่ วันนี้ตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้ มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย